چی؟
อ่า
بریزم؟
آره.
اینم سمسم پودر.
کنجد.
کنجد.
کنجد อ่า ฮัลโหลทุกคนสวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็เป็นเวลายามเช้าช่วงนี้อากาศก็เริ่มเย็นๆแล้วนะคะ ทุกคนตอนนี้นะเช้าเช้าเนี่ยอากาศจะหนาวมากเลยนะ แบบมันลมพัดเย็นคือช่วงนี้เบลไม่ได้เปิดแอร์ไม่ได้เปิดเลยกลางวันก็ไม่ได้เปิดเพราะว่าลมพัดเย็นสบายมากอากาศดีมาก วันนี้ตอนเช้าพ่อบ้านก็เลยว่ารู้สึกว่าหนาวๆเดี๋ยวจะพาไปกิน ไม่ใช่พาไปกินเดี๋ยวพาไปซื้อเป็นอาหารเช้าแบบคนอีกอย่างหนึ่งที่คนอิหร่านเขากินกันเขาจะกินกันแบบว่าถ้าหน้าหนาวเริ่มมาแล้วหรือกินช่วงหน้าหนาวเงี้ยมันจะทำให้ร่างกายเราอบอุ่น เวลาหนาวมาเราก็จะไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ไข้อะไรอย่างงี้มันก็จะทำให้ร่างกายเราอุ่น เป็นอาหารเช้าที่เขาทำกันมาเนิ่นมานานแล้วทุกคนแล้วก็ทำ ยากเบลว่ามันทำยากนะมันใช้เวลานานกว่าจะเคี่ยวเหมือนกะละแมอะเขาจะเคี่ยวนั่งเคี่ยวนั้นไม่เบลไม่รู้ว่าเขาใส่อะไรด้วยพ่อบ้านบอกอยู่ว่าเบลก็ลืม ฮาลิมนะทุกคนมันชื่อนะชื่อของ อาหารเช้าฮาลิมเขาจะกินกับขนมปังบาบาลีขนมปังอิหร่านอ่ะมันเป็นเหมือนนานนั่นแหละไม่ใช่โรตีหรอกถ้าโรตีมันก็จะเป็นแผ่นบางๆอันนี้มันเป็นเหมือนขนมปังแล้วมันฟูขึ้นอ่ะแต่ว่ามันไม่ใหญ่ขนาดนั้นเขาเรียกว่าขนมปังบาบาลีมันก็อร่อยดีนะวันนี้พ่อบ้านจะพาออกไปซื้อที่ร้านเขานั่งกินที่ร้านก็มีนะทุกคนแต่ว่าเราไม่นั่งกินที่ร้านเราก็จะซื้อกลับมากินที่บ้านจะไปดูร้านแถวๆใกล้บ้านนี่แหละไม่ได้ไปไกลช่วงเช้าๆหน่อยเบลตื่นมาตั้งแต่6 โมงเนาะปลุกพ่อบ้านปลุกลูกขึ้นมาตั้งแต่6 โมงพ่อบ้านจะมาซื้อคนเดียวก็ได้แต่ว่าเบลก็อยากมีคลิปมีอะไรมาให้ทุกคนดูไงก็เลยแบบไปด้วยกันเพราะว่าไงว่าไปด้วยกันเธอก็ถ่ายเดี๋ยวฉันจะเข้าไปซื้ออะไรอย่างงี้ร้านนี้คนเยอะหน่อยเดี๋ยวเขาไม่ให้เราถ่ายพ่อบ้านเลยบอกว่าเดี๋ยวไปดูอีกร้านหนึ่งทุกคนเห็นผู้ชายที่นั่งอยู่ตรงนี้ไหม ใครเคยดูช่องพี่พิมพิพายบ้างที่พี่ว่าพี่พิมพิพายไป แล้วเห็นคนมานั่งเหมือนมารองานแล้วแบบเขาไม่มีงานทำเหมือน จะมีรถมาจอดแล้วก็มีคนมาเรียกให้เราไปเหมือนกับว่าไปทำงานบ้านไปก่อสร้างอะไรอย่างเงี้ยที่อิหร่านก็มีก็จะมีผู้ชายมานั่งตามทางเงี้ยก็รอให้เหมือนว่าเจ้าของบ้านเงี้ยเขาจะทำงานบ้านเขาจะเก็บกวาดบ้านเขาก็จะมา เรียกให้คนมาไปช่วยเก็บกวาดบ้านอย่างเงี้ยก็จะเป็นเหมือนไปรับจ้างทั่วไปอะไรเงี้ย มาถึงร้านแล้วนะทุกคนพ่อบ้านก็เข้าไปคุยกับเจ้าของร้านเขาก่อนว่าให้ถ่ายไหมเขาก็ให้ถ่ายแต่ว่าเขารู้สึกว่าเขินๆหน่อยดูหน้าพ่อค้าก็ใจดีนะทุกคนเขาก็จะทำเป็นหม้อใหญ่ๆหม้อใหญ่ๆแบบนี้ ข้างในมันก็จะเป็นขาวๆแบบนี้ เหมือนกะละแมเลย แต่ว่ามันก็จะเป็นยืดๆอ่ะทุกคนมันก็กินกับขนมปัง เขาจะใส่เนื้อเข้าไปด้วยแต่ว่ามันจะเวลาต้มเข้าไปจะให้มันอร่อย เพราะว่าบอกว่ามันต้องไม่มีกลิ่นเนื้อ มีใส่เนื้อเข้าไปจริงเนื้อแกะมันกลิ่นแรงมากเลยทุกคน มันต้องมีเคล็ดลับและวิธีทำที่แบบ ชัดเจนอ่ะ ถ้าเราทำแบบไม่เป็นเนี่ยมันจะขายไม่ได้ไหมเนี่ยเขาจะทำเป็นแบบนี้ เหมือนกะละแมเลยผู้คนว่าไหมนี่เห็นไหม แล้วมันก็จะแบบเป็นเหมือน มันรสชาติมันจะเป็นแบบ เหมือนกินนมถั่วเข้าไป แล้วมีเนื้อผสมอยู่ในนั้นอะไรสักอย่าง แต่มันไม่ได้ทำจากถั่วนะมันเป็นถั่วอะไรสักอย่างนี่แหละเบลจำไม่ได้ เขาจะใส่น้ำมันเนยด้วยนิดหน่อย แล้วก็ใส่ผงอบเชยแล้วก็น้ำตาล ท็อปปิ้งด้วยงาขาวคั่วเงี้ยใส่ผงอบเชยเข้าไปแบบนี้ มันจะกินกับน้ำตาลกับเกลือก็ได้ ใส่เกลือก็ได้แล้วแต่ชอบ แต่ถ้าเราเอามากินที่บ้านอย่างเงี้ย เราก็จะใส่น้ำตาลด้วยอย่างเงี้ย ถ้าเขาขายนะทุกคนเขาจะขายเป็นกิโล มันก็จะมีครึ่งกิโล1กิโล2กิโลแล้วก็2กิโลครึ่งแต่แบบบางคนครอบครัวใหญ่มีญาติมารวมตัวกันที่บ้านอย่างเงี้ยเขาก็จะซื้อไป2กิโลครึ่งแล้วแต่2-3กิโลแล้วแต่เบลวันนี้เบลซื้อกับพ่อบ้านซื้อแค่1กิโลมันก็กินไม่หมดหรอกทุกคนมันเยอะกินแล้วทีนี้มันก็จะรู้สึกถ้าเราอิ่มมันอิ่มใช่ไหมมันจะกินตอนเช้าตอนเที่ยงก็ไม่หิวข้าวเลยมันจะรู้สึกอิ่มมากทุกคน1กิโลก็ซื้อมาประมาณ45บาทพ่อบ้านบอกว่าประมาณ45บาท มันเบลว่ามันทำยากเมนูนี้เขาถึงถ้าเป็นเมนูอาหารที่มันทำยากๆแล้วแบบมีคนไม่ค่อยทำกันอย่างเงี้ยเขาก็จะมีร้านเปิดขายนะทุกคนแต่สมมุติว่าถ้าเป็นอย่าง อาหารที่เบลทำใน YouTube ที่เบลทำอ่ะมันทำง่ายๆอ่ะเขาก็จะไม่ทำตามร้านอาหารอย่างเช่นคาบับอย่างเงี้ยเคบับเห็นไหมทุกคนที่เบลทำมันทำยากเขาก็เลยแบบมีร้านอาหารต้องเป็นคนที่ทำเป็นจริงๆทำอร่อยจริงๆอย่างเงี้ย เราถึงจะแบบไปซื้อเขากินอย่างเงี้ยมันคนถึงจะมาซื้อไม่ใช่เราไปซื้อเขากินคนถึงจะมาซื้อคนถึงจะออกไปซื้อแต่แค่อย่างเช่นเป็นพวกผัดพวกอะไรเงี้ยเขาไม่ทำกันเขาไม่ทำขายกันส่วนมากก็จะเป็นเมนูที่มันยากๆใช้เวลานานอย่างเช่นซุปหัวแกะอย่างเงี้ยมันก็ต้องต้มเป็นวันเป็นคืนเลยมันถึงจะเปื่อยอย่างเงี้ยทำเสร็จก็มันบางทีต้มมาแล้วกลิ่นมันสาบมันแรงมากอย่างเงี้ยบางคนก็ต้มแบบว่ามีวิถีพิถันอย่างเงี้ยไม่มีกลิ่นสาบแรงนะทุกคน ตอนเช้าๆเราก็จะเห็นแต่ส่วนมากจะเห็นแต่ผู้ชายออกมาซื้อของซื้อขนมปังอย่างเงี้ยไปทานกับขนมปังตอนเช้าทานร้อนๆอย่างเงี้ยมันก็จะอร่อยมันก็จะมีส่วนมากก็จะเป็นแต่ผู้ชายที่จะออกมาเดินมากกว่าผู้หญิงนะทุกคนนี่เห็นไหมเพราะบ้านซื้อมา2แผ่นนี้ประมาณ ประมาณ 5 บาทนี่แหละทุกคน 5 บาท 6 บาท แล้วแต่ที่ไม่เกิน 10 บาท ถ้า 10 บาทเนี่ยเขาก็จะว่าแพงแพงแพงมากทุกคน เขาก็จะถือมาอย่างเงี้ยบางคนก็มีถุงมาใส่ บางคนเขาก็ไม่มีถุงมาใส่ก็ถือแบบเนี้ยกลับบ้านกินตอนร้อนๆมันก็อร่อยมากทุกคน กรอบนอกนุ่มในขนมปังอันนี้ แต่ถ้ามันเย็นแล้วมันแข็งมันไม่อร่อยหรือ ทำไว้ค้างคืนอย่างเงี้ยมันก็จะไม่อร่อยเลย มันจะแข็งไม่อร่อยเลยทุกคน เบลเห็นสองพี่สองสามคนที่มาคอมเมนต์มาถามเบลเรื่อง คนเร่ร่อนที่เขาอยู่ตามภูเขาเป็นอยู่ตามโขดหินอะไรอย่างงี้เนาะเบลก็ไม่เข้าใจตอนแรกเบลก็เขามีแชร์ลิงก์มาให้ดูด้วยเบลก็เข้าไปดูนะมันเป็นคนอิหร่านใช่ไหมล่ะ แต่ว่าเบลก็เลยมาถามพ่อบ้านว่ามันเป็นยังไงทำไมเขาถึงไปอยู่บนเขาทำไมเขาถึงไปอยู่แบบนั้นเขาเป็นคนเร่ร่อนเขาไม่มีบ้านอยู่เหรออะไรอย่างเงี้ยเบลก็ไปถามเนาะพ่อบ้านบอกว่าเขาอยู่แบบนั้นมาตั้งแต่เกิดแล้วเขาเป็นคนที่ เลี้ยงแกะมีอาชีพที่แบบว่าเป็นคนเลี้ยงแกะตามหุบเขาอะทุกคน ถ้าสมมุติว่าแกะทั่วไปที่เราแบบว่ากินราคาทั่วไปอย่างเงี้ยใช่ไหมมันก็จะเป็นแกะที่เลี้ยงตามบ้านเออมันก็จะมีราคาแบบ standard ของมันใช่ไหมแต่ถ้าเป็นแกะที่เลี้ยงตามหุบเขาเขาจะกินหญ้าที่แบบว่า
น้องเลยมันจะกัดนะลูก Sorry.
ไม่มีถุงพลาสติกไม่สกปรกอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะอยู่ตามหุบเขาแล้วคนที่เขาเลี้ยงแกะตามหุบเขาเนี่ยเขาก็จะใช้ชีวิตอยู่กางเต็นท์เหมือนคนสมัยก่อนอะกางเต็นท์อยู่รวมกันเป็นครอบครัวใช่ไหมก็นอนรวมกันพ่อแม่ลูกอะไรมีญาติพี่น้องหรือว่าเป็นปู่ย่าตายายอย่างเงี้ยก็จะนอนรวมกันเป็นเต็นท์
No. می‌خوری. آره می‌خوری.
ใหญ่ๆเขาจะ
صبحونه دیگه نون بخور دیگه.
เหมือนกับว่าทำไมเขาถึงเรียกว่าคนเร่ร่อนใช่ไหม เพราะว่าเขาที่อิหร่านมันหิมะตกใช่ไหมทุกคนมันก็จะมีหิมะตกแล้วคราวนี้พอบางสถานที่อย่างเงี้ยมันหิมะตกมันอยู่ในหุบเขาอย่างเงี้ยมันอยู่ไม่ได้แล้วแกะอย่างเงี้ยมันต้องหนาวใช่ไหมล่ะเดี๋ยวมันตายเดี๋ยวมันนู่นนี่เขาก็จะย้ายถิ่นฐานไปตรงไหนที่มันแบบว่ามีอากาศแบบว่าไม่ร้อนมากหรือว่าอากาศดีแบบว่ามีหญ้าขึ้นให้แกะกินอย่างเงี้ยเขาก็จะย้ายไปเรื่อยๆเขาก็จะลงภาคใต้ไปบ้างอย่างเช่นจังพ่อบ้านบอกว่าไปจังหวัดชีราสอย่างเงี้ย ช่วงสมมุติว่าจังหวัดที่มันติดกับ ประเทศอิรักใช่ไหมประเทศที่ติดกับอิรักมันก็จะมีจังหวัดอีกจังหวัดแต่ว่าถ้าช่วงหิมะตกมันก็จะหิมะตกแรงใช่ไหมล่ะเขาก็เลยจะย้าย ไปอีกที่หนึ่งถ้าเป็นไม่มีหิมะตกมันตรงนั้นเขาก็จะอากาศดีส่วนมากก็จะไปอยู่แถวนั้นโซนนั้นมากกว่าถ้าสมมุติว่าไปจังหวัดที่ติดกับ ประเทศอิรักเนี่ยมันหิมะตกใช่ไหมเขาก็จะย้ายไปจังหวัดชีราสที่มันติดกับภาคใต้ของอิหร่านเพราะว่าจังหวัดชีราสนี่มัน ไม่รู้ว่ามีหิมะตกไหมแต่ว่าเบลคิดว่ามันคงไม่มีเพราะมันติดกับ ภาคใต้ภาคใต้ก็คือมันก็จะเป็นทะเลติดกับเมืองดูไบใช่ไหมมันก็จะเป็นทะเลเราขับตรงไปมันก็จะเป็นเหมือนทะเลอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นอีกจังหวัดหนึ่งแต่ตรงนั้นมันน่าจะมีเขามีหญ้าขึ้นเล็กๆอย่างเงี้ยให้แกะกินเขาก็จะย้ายเวลาเขาย้ายอพยพอย่างเงี้ยเขาก็จะไปตามเขาก็จะยานพาหนะของเขาจะไม่มีเขาจะมีแค่ม้าแล้วก็ลาแล้วก็แกะแกะก็ไปพร้อมกันทั้งไปทั้งครอบครัวเลยนะคนที่เขา เป็นเหมือนผู้นำอย่างเงี้ยเขาจะรู้ว่าตรงไหนดีตรงไหนที่สามารถอยู่อาศัยได้นี่เขาจะไปบ่อยใช่ไหมเขาจะรู้ดีเขาก็จะพาครอบครัวไป อย่างงี้ใช่ไหมไปเดินไปตามหุบเขา อย่างเช่นมีม้ากับราอย่างเงี้ยก็จะเป็นเหมือนกับว่าไปขนของอย่างเงี้ยใช่ไหมล่ะแล้วก็สมมุติว่าเรามีย่ามีคุณยายอย่างเงี้ยเดินไม่ไหวอย่างเงี้ยหรือมีลูกเล็กๆหรือคนท้องเนี่ยเดินไม่ไหวอย่างเงี้ยเราก็ เขาก็จะให้นั่งม้าอย่างงี้ใช่ไหมก็จะไปแบบนั้นก็จะพากันไปแบบนั้น แล้วคราวนี้เบลก็เลยถามพ่อบ้านว่าถ้าสมมุติว่าคนที่เขามีลูกเงี้ยแล้วเขาจะทำยังไงเขาจะไปหาหมอยังไงอย่างเงี้ย พ่อบ้านก็เลยว่าเขาก็จะรู้ดีว่าต้องทำยังไงเพราะว่ามันก็จะเป็นเหมือนมีหมอตำแยอย่างเงี้ยใช่ไหมทุกคนไม่ค่อยมีโลกโซเชียลแบบว่าตอนนี้ก็มีแบบเหมือนแบบว่าเด็กนักเรียนอย่างเงี้ยแล้วเบลก็เลยถามว่าเด็กนักเรียนอ่ะเขาจะเรียนหนังสือยังไงมันก็จะมีเหมือนจิตอาสาที่เข้าไปแบบว่าไปช่วยไปสอนที่รัฐบาลส่งไปแล้วรัฐบาลก็เป็นคนช่วยด้วยนะช่วยเหมือนการเรียนการสอนอะไรเงี้ยก็จะไปมีคุณครูคนหนึ่งเงี้ยก็ไปนั่งสอนกันบนภูเขาอะไรเงี้ยก็จะมีแบบนั้น เบลคิดว่าหลายคนอาจจะได้เห็นเคยเห็นตามสารคดีแบบนี้อยู่นะแต่ว่าเขาใช้ชีวิตแบบนั้นเขาทำมาหากินเขาทำเหมือนเป็นคนเลี้ยงแกะอย่างเงี้ยใช่ไหม
Tinggal ni.
เลี้ยงแกะให้โตแล้วก็เอาแกะไปขายอะไรเงี้ยเพื่อที่จะได้เงินมาเก็บเงินอย่างเงี้ยใช่ไหมล่ะเขาก็จะแบบไปซื้อม้าซื้อแกะมาเพิ่มคือนั่นคืออาชีพของเขาไม่ใช่ว่าเขาเป็นคนไม่มีเงินนะทุกคนเบลคิดว่าเอ๊ะเป็นคนเร่ร่อนนี่ไม่มีบ้านอยู่ไม่มีเงินเหรออะไรเงี้ยเพราะว่าบอกว่าโอ๊ยคนพวกนั้นแหละเก็บเงินเก่งมากเขาเก็บเงินเยอะมากอะไรเงี้ยแล้วเขาไม่ซื้อของแบบตามร้านเขาจะทำเองทุกๆอย่างเลยนะทุกคนเนยอย่างเงี้ยเขาก็ทำเองนมอย่างเงี้ยเขาก็ทำเองนมแกะนมแพะอะไรเงี้ยเขาก็จะรีดเอามาต้มให้กินอะไรเงี้ยแล้วก็ทำอาหารอย่างเงี้ยเขาก็จะทำกินเองขนมปังอย่างงี้ก็ทำกินอย่างหนึ่งที่เขาทำไม่ได้ก็คือข้าวเขาไม่ได้ปลูกเองทุกคนพวกผักพวกมะเขือเทศพวกมันฝรั่งเงี้ยเขาก็จะมีดินมีอะไรอย่างเงี้ยเขาอยู่ตามภูเขาใช่ไหมเขาก็จะปลูกแล้วก็ เหมือนช่วงมันก็จะเป็นช่วงแบบหน้าร้อนที่แล้วก็หน้าหนาวอย่างเงี้ยเขาก็จะไม่ปลูกเพราะว่าเขาไม่ได้อยู่ตรงนั้นไม่อยู่ตรงที่หิมะตกเขาก็จะย้ายไปตรงไหนที่มันร้อนเขาก็จะปลูกกินเองปลูกผักกินเองผลไม้อะไรเงี้ยแต่คิดว่าผลไม้มันก็ต้องมีผลไม้ป่าใช่ไหมล่ะทุกคนเออเขาก็จะอยู่ในหุบเขาแบบนั้น ถ้าฝนตกฝนตกอะที่อิหร่านจะไม่ค่อยมีฝนตก แต่ว่ามันก็จะเป็นแบบจังหวัดรัฐที่เบลไปเที่ยวทะเลอะตรงนั้นฝนตกแต่ว่าเขาไม่ค่อยไปทุกคนตรงนั้นพ่อบ้านบอกว่าเขาจะไม่ค่อยไปเขาจะไปโซนแบบว่าติดประเทศอิรักหรือว่าโซนแบบภาคใต้ของอิหร่านอย่างเงี้ยเขาก็จะไปตรงนั้นเพราะว่ามันมีหญ้าขึ้นเล็กๆเป็นหย่อมเป็นหย่อมเขาจะเลี้ยงแกะแล้วเอาไปขายมันจะได้ราคาดี แล้วเบลก็เลยบอกว่าแล้วพวกล้างจานเสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยสบงสบู่อย่างเงี้ยเขามาซื้อกันยังไงอะไรอย่างเงี้ยพ่อบ้านบอกว่ามันก็จะมีแบบว่า2-3เดือนมาซื้อครั้งหนึ่งแล้วก็มาทีนี้ก็เอาแกะมาขายอย่างเช่นเอาแกะมาขายอย่างเงี้ยใช่ไหมเข้าเมืองเข้าเมืองเอาแกะมาขายก็จะไปซื้อครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยโทรศัพท์เงี้ยก็จะเป็นรุ่นแบบโนเกียที่แบบว่าเป็นเครื่องเล็กๆเอาไว้โทรเอาไว้สื่อสารอย่างเดียว พวกผู้หญิงเงี้ยเขาก็ ทำแบบพวกงานบ้านทำกับข้าวมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยหรืออย่างเช่น เนยอย่างเงี้ยเขาก็จะทำเองนะทุกคนค่ะเป็นเหมือนทำเองทำมือทำเองทุกอย่างอะไรเงี้ยปลอดภัยปลอดสารไม่มีสารกันเสียแน่นอนแล้วพ่อบ้านบอกว่าคน ที่เขาไปเร่ร่อนแบบนั้นน่ะเขาอายุยืนอายุยืนเพราะเขาไม่ได้กินของแบบ ที่แบบแปรรูปอะไรเลยเขาทำแบบเป็น original ทุกอย่างเสื้อผ้าอย่างงี้ทุกคนเขาก็เย็บเองเขาก็จะเอาหนังแกะใช่ไหมมาทำให้มันเป็นเส้นด้ายเป็นด้ายก่อนมาทำให้มันเป็นเส้นด้ายแล้วก็เอามาเย็บมาปักอย่างเงี้ยเขาก็จะตัดเสื้อผ้าเย็บเองใส่เองไม่ค่อยได้ซื้อแต่คิดว่าน่าจะซื้อเบลว่าก็น่าจะซื้อแต่ว่าไม่ได้แบบถึงขนาดนั้นเพราะว่าเขาก็รู้ดีเนาะว่าเขาไม่ได้แบบว่าอู้แฟชั่นจ๋าเขาอยู่แบบสมถะชีวิตสมถะแบบนั้นเลยก็จะอยู่แบบเหมือนคนสมัยก่อนอะทุกคนเหมือนคนสมัยก่อนอยู่กันเป็นแบบหมู่บ้านอยู่กันเป็นแบบครอบครัวอย่างเงี้ย เบลก็เลยถามพ่อบ้านว่าแล้วสมมุติว่ามีลูกเป็นสาวอย่างเงี้ยแล้วจะไปแต่งงานยังไงไปโรงเรียนยังไงไปโรงเรียนมันก็จะมีโรงเรียนให้ไปนะทุกคนครูก็จะมีมาสอนรัฐบาลเขาก็จะเข้าไปช่วยใช่ไหมแล้วการแต่งงานเนี่ยเขาก็จะแต่งกับเหมือนที่เบลบอก เขาแต่งญาติกับญาติกันไม่ใช่ว่าเป็นพี่เป็นน้องกันคลานกันตามออกมาแล้วจะมาแต่งงานกันนะเหมือนกับว่าเป็นญาติห่างๆเป็น ลูกของลุงลูกลุงมีเพื่อนอย่างเงี้ยลุงเป็นญาติของลุงอีกทีก็เอามาแต่งงานกันอย่างเงี้ยก็แบบมามันก็จะเป็นแบบแต่งงานกันในเครือแบบนั้นแต่งงานกันในเครือญาติแบบนั้นแล้วอยู่ในหมู่บ้านแบบนั้นไม่ได้ไปแต่งแบบว่าคนที่อยู่ในจังหวัดนู้นใช่ไหมก็จะแต่งงานกันแล้วลูกสาวจะไม่เขาจะอยู่กันเป็นแบบนั้นจะเอาญาติกับญาติมันแต่งงานกันแล้วมันก็จะอยู่กินกันแบบเป็นเครือญาติอย่างงี้แหละใช่ไหมล่ะทุกคนเขาจะอยู่กันแล้วอาชีพที่สมมุติว่าผู้ชายกับผู้หญิงแต่งงานไปแล้วผู้ชายทำงานอะไรผู้ชายก็คือเป็นเปรียบพ่อกับแม่อย่างเงี้ยก็จะเอาแกะให้ไปเลี้ยงอย่างงี้ใช่ไหมแล้วก็เลี้ยงให้มันจนโตแล้วก็ไปขายแล้วก็ขยายพันธุ์ให้มันใหญ่ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยอาชีพของเขาก็คือเป็นคนเลี้ยงแกะเอาไปขายอย่างเงี้ยคือเขาก็จะคิดแค่นั้นว่ามีลูกมีหลานออกมาแล้วก็จะแบบไปเลี้ยงแกะช่วยกัน ผู้ชายก็จะไปเลี้ยงแกะใช่ไหมไปเลี้ยงแกะตามบนภูเขาเย็นก็พาแกะกลับมาอย่างเงี้ยแล้วก็ผู้หญิงก็คือหน้าที่ก็คือหุงหาอาหารทำกับข้าวเย็บเสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ย สมมติว่าเนยหมดอย่างเงี้ยก็ทำเนยไว้ทำเนยไว้เยอะๆอย่างงี้ใช่ไหมโยเกิร์ตขนมปังอย่างเงี้ยส่วนมากอาหารที่เขาทำก็จะเป็นเหมือนที่เบลทำให้แม่ย่ากินอ่ะเป็นแกงเป็นซุปอย่างเงี้ยเป็นหม้อใหญ่ๆแล้วก็กินหลายๆคนแล้วก็ไม่ค่อยกินข้าวเขาจะไม่ค่อยกินข้าวแล้วเขาจะกินแค่ โรตีโรตีหรือขนมปังเนี้ยเขาจะทำเองนวดเองใช่ไหมแล้วแป้งที่เขามาทำขนมปังอ่ะเขาก็เหมือนร่อนเองทำเองทุกอย่างทุกคนทำเองเขาไม่ค่อยซื้อเพราะว่าเขาอยู่บนหุบเขาเขาอยู่ห่างไกลใช่ไหมล่ะมันไม่มีร้านค้าที่ว่าเราเข้าไปถึงขนาดนั้นแต่ว่านานๆทีก็เขาก็จะออกจากหุบเขาอย่างเงี้ยเหมือนกับว่าเป็น เหมือนกับ อย่างเช่นหัวหน้าครอบครัวอย่างเงี้ยออกมาขายแกะก็แม่บ้านจะเอาอะไรก็ list ใส่กระดาษไว้ก็ซื้อไปเยอะๆให้มันคิดว่าให้มันใช้ได้ประมาณ2เดือน3เดือนอย่างเงี้ยค่อยมาซื้ออีกทีนึง อย่างนี้นะเบลว่ามัน เขาก็อยู่กันแบบนี้มาตั้งแต่ น่าจะบรรพบุรุษของเขานะทุกคนคือเขาก็ใช้ชีวิตแบบนี้แล้วก็ไม่ได้คิดว่าต้องมีบ้านมีอะไรเขาไม่อยู่เพราะว่าเขาอยู่กับแกะอยู่กับ แกะมันก็ต้องอยู่ตามหุบเขาใช่ไหมล่ะ อุ้ยแกะตัวหนึ่งมันราคาแพงมากเลยนะทุกคนตัวหนึ่ง 2-3,000 บาทเลยนะแกะแล้วแกะมันก็ไม่ได้เลี้ยงยากก็เหมือนกับว่าเอาพามันไปกินนู่นกินนี่กินหญ้าใช่ไหมตามหุบเขาตอนเย็นก็กลับใช่ไหมพ่อบ้านก็บอกว่ามันก็ไม่มีอะไรหรอกแกะมันก็เลี้ยงไม่ยากก็ขนมันเนี่ยก็เอาไปทำเป็นเสื้อผ้าได้ก็ขายได้เนื้อมันอย่างเงี้ยก็เอาไปกินใช่ไหมล่ะเขาอยู่กันแบบนี้เขาก็แบบว่าเบลก็เลยว่าเขาไม่ได้เป็นคนแบบว่าจนใช่ไหมพ่อบ้านก็เลยบอกว่าโอ๊ยเขารวยมากเลยพ่อบ้านอย่างเงี้ยดูแกะเขามีเป็นร้อยๆตัวอุ้ยเขามีเงินเป็นหลายบาทเลยพ่อบ้านอย่างเงี้ยแล้วเขาไม่ซื้ออะไรเลยเขาทำกินเองทุกอย่างงี้ไม่อย่าไปคิดว่ามันเป็นแค่ชื่อว่าคนเร่ร่อนที่ว่าเขาจะไม่มีเงินโอ๊ยเขามีเงินเยอะอะไรอย่างเงี้ยแล้วพวกยาพวกสมุนไพรอย่างเงี้ยเขาเหมือนเป็นทำเป็นยาสมุนไพรเองไม่ต้องมาหาหมออะไรให้ยากแล้วเขาเป็นคนแข็งแรงแล้วอายุยืนมากพ่อบ้านบอกนะเบลว่านะมันก็จะเหมือนแบบเหมือนที่อยู่บนเขาบนดอยใช่ไหมที่อยู่บนดอยอ่ะจังหวัดเชียงใหม่บ้านเรานะมันก็จะมีเหมือนกันที่เขาอยู่บนดอยอย่างเงี้ยใช้ชีวิตสมถะสมถะ เขาจะอยู่แบบนั้นไม่โลกโซเชียลไม่ดูทีวีอย่างเงี้ยแล้วคนเร่ร่อนอย่างเงี้ยพ่อบ้านบอกว่า เขาถ้ามืดมาเขาจะไม่ใช้ไฟไม่ใช้แสงสว่างนะทุกคนเขาก็จะเป็นแบบมีตะเกียงใช่ไหมหรือถ้าแบบว่ามีแบบมีโทรศัพท์เครื่องเล็กเงี้ยถ้าจะชาร์จแบตใช่ไหมเขาก็จะน่าจะมีแบบมอเตอร์ใช่ไหมที่แบบว่าเอามาเสียบชาร์จไฟส่วนมากเขาก็จะไม่ใช้ไฟไม่ใช้ไฟฟ้าใช้เตาอย่างเงี้ยเขาก็จะใช้เป็นเตาฟืนมากกว่าเวลาทำกับข้าวทุกคนก็น่าจะได้เห็นอยู่ในคลิปใช่ไหมล่ะ ใช้เตาฟืนแบบนั้นเหมือนคนสมัยก่อนบ้านเราก็จะตอนนี้เขายังใช้ชีวิตแบบสมถะไม่แบบ ไม่อะไรมากมายกับชีวิตมากอะไรเงี้ยคือ สามีไปทำงานเมียก็อยู่บ้านทำงานบ้านเลี้ยงลูกทำกับข้าวอะไรเงี้ยตอนแรกนะเบลอ่านว่าเบลก็คนเร่ร่อนเบลก็ตกใจเบลก็ว่าเออเขาไม่มีบ้านอยู่เหรอเขาทำไมมีเป็นคนเร่ร่อนอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมล่ะแต่พอมาถามพ่อบ้านจริงๆพ่อบ้านบอกว่าเขาเคยอยู่แบบนั้นพ่อแม่ปู่ย่าตายายเขาอยู่แบบนั้นทำงานแบบนั้นเขาก็เลยเลือกที่จะใช้ชีวิตอยู่แบบนั้นนะทุกคนเขาอาจจะเคยเห็นบ้างในหมู่บ้านอะไรเงี้ยเขาคงจะไม่ชอบเขาก็เลยไปใช้ชีวิตแบบนั้นพาลูกพาหลานไปใช้ชีวิตแบบนั้นนะทุกคนมันก็จะเป็นอย่างนี้แหละ
ส่งพ่อบ้านออกไปทำงานนะทุกคนทานอาหารเช้าเสร็จก็เลยส่งพ่อบ้านออกไปทำงานแล้วก่อนออกไปทำงานเบลก็เลยบอกว่าตั้งใจทำงานนะที่รักเวลาขับรถออกไปนี่ห้ามไปทะเลาะกับใครอยู่บนถนนเบลว่าอย่างงี้โอ้ยพ่อบ้านเป็นจริงๆนะคนออกไปทำงานนี่ใช่ไหมขับรถออกไปนี่ไปทะเลาะกับคนกลางถนนก็มีนะใจร้อนยิ่งกว่าน้ำลวกไก่โอ้ยร้อนร้อนมากจริงๆแบบเขาขับรถเขาบีบแตรนิดเดียวเหมือนเขาจะเหมือนเราปาดหน้าเราไปอย่างงี้โอ้ยเดือดมากร้อนมากด่ากันทะเลาะกันอยู่กลางถนนก็มีนะเวลาออกไปข้างนอกเวลาขับรถนะเบลไม่ชอบเลยจริงๆ